ศิลปศาสตร์สนทนาพาท่านเข้าใจชีวิตและสังคม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศิลปศาสตร์สนทนา จัดโดยสาขาวิชาสังคม วัฒนธรรมและการพัฒนามนุษย์ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รายการของเราออกอากาศในทุกวันพุธสัปดาห์ที่ 1 และ 3 ของเดือน ในเวลา 11:30 น.ถึง 12 น.ในช่วงชุมชนวิชาการ ท่านผู้ชมและผู้ฟังสามารถรับชมและรับฟังย้อนหลังได้ทางเพจ Facebook และ YouTube ในชื่อรายการศิลปศาสตร์สนทนาสำหรับวันนี้ผมเฉลิมวุฒิวิจิตรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นตามธรรมเนียมของคณะของเรานะครับรายการของเรานะครับเมื่อมีอาจารย์ที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกกลับมานะครับเราก็มักจะชักชวนให้มาสนทนากันในรายการนะครับสำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากดร.คนใหม่นะครับของคณะของเราก็คือดร.พรเทพ จันทรกมลนะครับอาจารย์สำเร็จการศึกษา ปริญญาเอกนะครับจากสาขาวิชาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับโดยท่านอาจารย์สังกัดอยู่ในสาขาวิชาสังคมวัฒนธรรมและการพัฒนามนุษย์นั่นเองนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับโดยวันนี้เราก็จะมาสนทนากันนะครับในหัวข้อซึ่งเป็น ปริญญาเอกในการทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกของอาจารย์ด้วยนะครับนั่นก็คือหัวข้อที่ชื่อว่าจิตวิทยาคนเรียนรู้
ครับ
ว่องไวกับงานวิจัย Learning Agility Model
อ่า
ก็มีคำศัพท์เฉพาะนะครับ Learning Agility Model
ครับ
Learning เราเริ่มต้นเลยดีกว่าว่า Learning Agility เนี่ย มันคืออะไรนะครับซึ่งน่าจะเป็นหัวใจของงานวิจัยของอาจารย์เลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ Learning Agility ตกลงมันคืออะไรกันแน่ครับอาจารย์ครับ
อ่า ได้ครับอาจารย์อาร์ตคืออาจจะต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนครับว่าไอชื่อในรายการวิทยุของเราเนี่ยกับชื่องานวิจัยจริงๆเนี่ยอาจจะเป็น
ครับ อ่าฮะ คนละชื่อกัน
คนละชื่อกันนะครับถ้างานวิจัยจริงๆเนี่ยตัวชื่องานเนี่ยชื่อว่าปัจจัยเชิงสาเหตุและผลของความคล่องแคล่วในการเรียนรู้ของพนักงานในธุรกิจการเงิน
ครับ อืม อืมครับ
ครับผมก็เลยมีทั้งปัจจัยเชิงสาเหตุก็คืออยากรู้ว่าอะไรเป็นเหตุ
อืม ครับ
และอะไรเป็นผลของความคล่องแคล่วในการเรียนรู้อันนี้คือ
อืม
วัตถุประสงค์การวิจัย
อาๆครับ
ครับผมแต่ทีนี้กลับมาที่คำถามว่าแล้วความคล่องแคล่วในการเรียนรู้เนี่ยคืออะไร
คืออะไร อาครับ
นะครับ โดยนิยามของมันเนี่ยก็มีผู้นักวิชาการที่สนใจศึกษาแล้วก็ให้ความหมายกับมันไว้เยอะแยะนะครับแต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยมีข้อคิดเห็นที่ตรงกันอยู่3จุดใหญ่ๆนะครับก็คือความคล่องแคล่วในการเรียนรู้เนี่ยเป็นความเต็มใจ
ครับ ครับ อืม
และเป็นความสามารถของบุคคลในการเรียนรู้จากประสบการณ์
อืมครับ
และนำประสบการณ์หรือว่าข้อที่เรียนรู้เนี่ยไปปรับใช้ในการทำงานในอนาคตซึ่งการทำงานในอนาคตนี้จะเป็น งานที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์นั้นโดยตรงก็ได้หรือจะเป็นประสบการณ์ใหม่เลยก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปมันเลยมี3ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นเรื่องของ
อืม
skill set
ครับ
คนที่จะเป็นนักเรียนรู้เนี่ยในเวลาเราเรียนรู้จากประสบการณ์เนี่ยก็ต้องมี skill set อะไรบางอย่าง
ครับ
นะครับอย่างที่2ก็คือเป็นเรื่องของ mindset
ครับ
ว่าเราก็ต้องเต็มใจที่จะเรียนรู้ด้วยแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือมีความอยากที่จะ
ครับ
เอาบทเรียนหลังจากบทเรียนเราถอดบทเรียนมาเรียบร้อยแล้วก็เอาบทเรียนนี้ไปปรับใช้กับการทำงานในอนาคต
อื
ครับผม
มอันนี้ก็คือความหมายของlearning agility หรือการเรียนรู้ว่องไว
ใช่ ใช่ครับ
นั่นเองนะครับ
ซึ่งมันก็จะมี detail ต่ออีกนิดนึงว่าพอเราพูดถึงเรื่องของความหมายหรือว่านิยามแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วรายละเอียดของตัว ปัจจัยความคล่องแคล่วในการเรียนรู้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็เช่นเดียวกันนะก็มีนักวิชาการหลายท่านหลายสังกัดที่มีการพยายามที่จะสกัดหาองค์ประกอบว่าคนที่จะเป็นนักคล่องแคล่วในการเรียนรู้เนี่ย
ครับ
นะครับจะต้องมี ลักษณะอย่างไร
อืม
นะครับก็เถียงกันไปเถียงกันมาแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือทฤษฎีที่ผมนำมาใช้กันละกันนะครับว่า
ครับ อือฮึครับ
ความคล่องแคล่วในการเรียนรู้เนี่ยมีทั้งหมด4องค์ประกอบ
อืมครับประกอบด้วยอะไรบ้างครับ4องค์ประกอบนี้
ครับผม องค์ประกอบที่1เนี่ยก็คือนักเรียนรู้เนี่ยจะต้องมี เรียกว่าองค์ประกอบการแสวงหาเป็น
อืม
seeking นะครับ
นักแสวงหานะครับ
เป็นนักแสวงหาก็คือเป็นความเต็มใจที่จะหาประสบการณ์ความที่มันแปลกใหม่
อืม
อยู่นอกจากสิ่งที่ตัวเองเคยเจอเคยพบนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเอาชนะนะหรือว่า overcome ไอ้ความแปลกใหม่ที่ว่านี้
ครับ
หลังจากเราเจอเรื่องใหม่แล้วก็อยากที่จะเข้าใจมันว่างั้นนะครับแล้วพอเข้าใจหมดเรียบร้อยแล้วคิดว่าตัวเอง
อืมๆครับ
เข้าถึงหลักการสำคัญของมันแล้วก็จะไป
ครับ
มองหาความท้าทายใหม่ๆในเรื่องใหม่ๆต่อไป
อืมโอเค
อันนี้เป็นองค์ประกอบที่ 1 ครับผม
ที่1นะครับนักแสวงหานั่นเองนะครับ
เป็นการแสวงหาหรือว่า seeking นะครับอันที่2ก็คือ
ครับ
เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจนะหรือว่า sense making
ครับ
นะครับว่าหลังจากที่เราหาประสบการณ์ใหม่แล้วนะครับเราก็ต้อง เรียนรู้จากมันด้วยนะครับอันนี้คือสาระสำคัญของมันว่า
อืม
สงสัยใคร่รู้แล้วก็อยากที่จะทดลองว่าไอสิ่งที่ตัวเองเข้าใจเนี่ยมันถูกต้องไหมก็ต้องลองใหม่ลองซ้ำลองทำไปเรื่อยๆ
อืม อืมๆๆๆ
ครับผมอันนี้คือสาระสำคัญขององค์ประกอบที่2
อืม ครับก็คือไม่ใช่แค่เจอมันไม่ใช่แค่ไปเผชิญหน้าแต่พอเผชิญแล้วก็เรียนรู้ไปกับมันด้วย
เจอแล้ว ใช่ ถูกต้องครับผมแล้วก็อย่างที่3นะครับองค์ประกอบที่3ก็คือการไตร่ตรอง
อืมโอเคครับ อืมครับ
internalizing นะครับ มันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับหลายๆครั้งเลยทีเดียวที่เวลาเราเจอประสบการณ์ปุ๊บเราอาจจะถอดบทเรียนจากมันในครั้งแรกไม่ได้ใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับว่าคือเราเจอประสบการณ์เสร็จปุ๊บเราถอดบทเรียนเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ก็เราหยิบไอ้ประสบการณ์ชุดเดิมเนี่ยแหละที่เราเคยเรียนรู้มาในอดีตไม่ว่าจะเป็นช่วง1เดือน3เดือน1ปี5ปีที่ผ่านมา
ครับ
กลับมาทำความเข้าใจใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม
อันนี้คือ part ในองค์ประกอบที่3ซึ่งจะต่างจากส่วนที่2ส่วนที่2เนี่ยคือเจอประสบการณ์เสร็จปุ๊บถอดเลย
อืม อืม
อันนี้คือการทำความเข้าใจสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันผ่านกระบวนการอะไรบ้างแต่อันที่ 3เนี่ยองค์ประกอบที่3เจ้า
อืมๆ อืมๆ อื ม
internalize เนี่ยก็คือเราเอาข้อเรียนรู้หรือประสบการณ์เดิมเอามาถอดบทเรียนใหม่
ครับ อืม อืมก็คือมาทบทวนมาพิจารณาซ้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับเป็นการรีวิวใหม่อีกรอบนึง
อืม อ้อซึ่งการรีวิวใหม่อีกรอบหนึ่งหรือการทบทวนใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็อาจจะทำให้เราค้นพบอะไรใหม่
ได้บทเรียนอันใหม่ก็ได้
อืมๆๆที่ขยายความออกไปหรือพบว่ามันอาจจะเรียนรู้ผิดในครั้งที่แล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ ก็ได้ ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ครับแล้วก็องค์ประกอบสุดท้ายเนี่ยก็คือ
ครับโอเคครับ สุดท้ายกฎที่ 4นะครับ
อันที่4ก็คือการปรับใช้หรือว่า applying
อืม โอเคครับ
นะครับก็คือตรงตัวเลยครับอันนี้หลังจากที่เราถอดบทเรียนได้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นบทเรียนที่
อืม
ยังไม่ถูกต้องนักหรือว่า
ครับ
เราอาจจะถอดบทเรียนเราคิดว่ารอบนี้ถูกแล้ว
ครับ
ก็ลองเอาไปใช้ดู
อืมอืมๆ
แค่นี้เองครับเอาหลักการหยิบหลักการสำคัญเอามาปรับใช้ในงานครั้งต่อๆไปไม่ว่างานนั้นจะเกี่ยวข้องกับไอสิ่งที่เราถอดบทเรียนโดยตรงก็ได้เช่นเราสอนหนังสือเราค้นพบข้อผิดพลาดหรือว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้เป็น improvement ที่ทำได้ดีกว่านี้เราก็เอาไปใช้ในครั้งหน้าโดยตรงก็ได้หรือเราอาจจะถอดบทเรียนในลักษณะที่เป็นหลักการหรือหัวใจสำคัญของการสอนแล้วเราอาจจะเอาความเป็นอาจารย์หรือว่าความเป็นครูเนี่ยเอาไปใช้ในบริบทอื่นๆเช่นอาจจะเอาไป
อืม ครับ อืม อืม
สอนลูก
อืมครับ
หรือว่าอีกหน่อยเรามีผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไปสอนลูกน้องก็ได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าเรา extract มันออกมาเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไป
อื มๆๆๆ อืม
apply กับ สิ่งที่
สิ่งนั้นโดยตรง
โดยตรงถูกต้องครับอันนี้คือ
ไปใช้ในมิติอื่นของชีวิตก็ได้เพราะมนุษย์ไม่ได้มีแค่มิติเดียวอย่างเช่น
ก็ได้ มิติเดียว
เราเรียนรู้จากการสอนก็ไม่จำเป็นต้องเอากลับไปใช้กับนักศึกษาอย่างเดียวก็ได้ใช่เพราะเราอาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบมีลูกนะครับมีลูกน้องอะไรเงี้ยเราก็เอาปรับไปปรับใช้
โดยตรง ใช่ ใช่ เอาไปปรับใช้ต่อ
ในความสัมพันธ์อื่นได้อีกนะครับโอเคครับ
ถูกต้องถูกต้องครับอาจารย์
เอออันนี้ก็คือความหมายของ
Learning Agility
learning agility นั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับว่าอยากจะถามต่อไปอีกว่าแล้วทำไมอาจารย์ถึง
ครับผม
ไปศึกษา เรื่อง learning agility เพราะแน่นอนนะครับในเรื่องของจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การก็มีหลายมิติหลายเรื่องราวใช่ไหมครับหลายประเด็นที่จะศึกษาได้แต่ทำไมล่ะครับอาจารย์ถึงเลือกที่จะศึกษาประเด็นนี้มันสำคัญแล้วก็มันมีความน่าสนใจยังไงครับถึงตอนที่เรียนปริญญาเอกถึงไปเลือกมาที่จะทำวิจัยในเรื่องนี้ครับ
ครับ โอเคก่อนอื่นก่อนที่จะตอบคำถามผมขอชวนอาจารย์อาร์ตกลับมา
ครับ
ลองฟังเรื่องราวสักเรื่องหนึ่ง
อาครับ
นะครับแล้วก็มีตัวเลขไว้ให้ทั้งอาจารย์อาร์ตแล้วก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้จดจำไว้สักหน่อยนะครับก็คือตัวเลข209
อือฮึครับ อา209
นะครับผม
อือฮึครับ
ตัวเลขนี้มันคือเลขอะไรนะครับเดี๋ยวจะลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
อะฮะ เลข 3ตัวท้ายหรือเปล่าครับ
<laughs> นะครับ
<chuckles> ครับ
เอ๊ะของรายการเราออก <laughs> สัปดาห์ไหนนะครับ <laughs> เผื่อจะไปซื้อบ้าง <laughs>
<laughs> ครับ
<laughs> นะครับคือตัวเลข209เนี้ยนะครับมันไปสอดคล้องกันกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเล่านะครับ
ครับ ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าปาฏิหาริย์ที่แม่น้ำฮัดสัน
อา
นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เครื่องบินตกไหมเอ่ย
ถูกต้องครับ
อามันเป็นมีในภาพยนตร์ด้วยเมื่อนานมาแล้วอะไรสักอย่างหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่ครับ กัปตันซัลลี่
อาโอเคครับ
นะครับก็ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่15มกราคม2009 นะครับผม
ครับ
ถ้าเราจำเหตุการณ์ได้หรือถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหลายคนอาจจะเคยดูภาพยนตร์
ครับ
ที่ มันออกมานะครับ
อือฮึครับ
หลักการตอนไฮไลท์สำคัญเลยเนี่ยก็คือเครื่องบินกำลังขึ้นใช่ไหมครับแล้วปรากฏว่าเจอฝูงนก
ครับ ครับ
ทำให้ตัวเครื่องยนต์ engine เนี่ยมันเสียหายทั้งสองข้างเลยในขณะที่เครื่องเนี่ยกำลังทำความเร็วแบบเต็มที่แล้ว
มีปัญหาอือฮึครับ ครับ
นะครับเพิ่งจะออกมาจากสนามบินได้สักพักหนึ่งเขาก็เลยต้องforce
ครับ
landing
ครับ
จำเป็นที่จะต้องเอาเครื่องลง
ครับฉุกเฉินอืม
ซึ่งทำ ฉุกเฉินซึ่งธรรมเนียมปฏิบัติในช่วงเวลานั้นเนี่ยตาม manual เนี่ย
ครับ
เราจะต้องลงที่ร่อนลงที่สนามบินที่ใกล้ที่สุดนะครับแต่ว่าตัวกัปตันเซลลี่เนี่ยซึ่งเป็นกัปตันในเที่ยวบินนั้นเนี่ย
อืมครับ ครับ ครับ
ก็พิจารณาแล้วว่าถ้าทำตาม manual เนี่ย
ครับ
ไม่รอด
อืม
ไปยกลำแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยมองว่าต้องจำเป็นที่จะต้องลงในแม่น้ำฮัดสันอันนี้นะครับซึ่งกระบวนการตัดสินใจกระบวนการพิจารณาทั้งหมด
ครับ อา ครับ
แล้วก็ใช้ประสบการณ์ในอดีตของตัวเองซึ่งตัวเองเนี่ยเคยอยู่ในกองทัพอากาศแล้วก็เคยเป็น
ครับ
นักบินที่เป็นเครื่องบินร่อนหรือว่า glider
อืม ครับ
นะครับเขาก็เลยใช้ skill เนี้ยซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการ force landing โดยตรง
ครับ
มาคิดพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจที่จะร่อนลงแม่น้ำฮัดสันภายในระยะเวลา200กับอีก8วินาที
อาครับ
ก็คือราวๆสัก3นาทีที่จะต้องแบบเอา skill set ทั้งหมดที่ตัวเองจะได้เรียนรู้มาไม่รู้ว่าประสบการณ์บินทั้งหมดกี่สิบปี
อืมๆ ครับ
มาตัดสินใจบินลงในวินาทีนั้น
อือฮึ อาครับ
ซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อน
อาอาๆๆเพราะมันไม่อยู่ในคู่มือคำไม่อยู่ในคำแนะนำอืมครับ
<laughs> ครับผม ถูกต้องครับผมถามว่าที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวกับ learning agility ยังไง
อืม
นะครับกลับไปที่นิยามเมื่อกี้
ครับ
learning agility ก็คือความสามารถและก็ความเต็มใจที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์และเอาประสบการณ์มาปรับใช้กับงานในอนาคตใช่ไหมครับอันนี้ก็คือตรงเลยนะครับว่าเราเนี่ย
มาปรับใช้ อืม อาครับ อา
ไม่ถ้า คนในองค์การใช้คำนี้ก็แล้วกันถ้าคนในองค์การเนี่ยมี
ครับ
skill นี้
ครับ
มี mindset นี้นะครับผมเชื่อว่าองค์การเนี่ยจะมีความลื่นไหลสามารถที่จะปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงได้
ครับ เปลี่ยนแปลงอือฮึครับ
นะครับแล้วก็จะอยู่รอดได้โดยที่ ไม่ใช่อยู่รอด ธรรมดาด้วยนะครับแต่ว่ามีความสามารถในการแข่งขันนะเหนือ
อือฮึๆ อืม
คู่แข่งคนอื่นซึ่งคู่แข่งคนอื่นเนี่ยก็ยากที่จะเลียนแบบได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเรา copy ประสบการณ์ของพนักงาน
อืม
A พนักงาน B พนักงาน C อย่างเงี้ยมาใส่ในองค์การใหม่ไม่ได้
อืมๆอาใช่ๆๆ
นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นจุดแข็งไปเลยขององค์การถ้าองค์การมี
อืม อืม
หรือสนับสนุนให้คนเนี่ยมี
อืม
skill นี้
อืมครับ
นะครับทีนี้ปัญหาก็คือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคนที่ริเริ่มหรือว่าเห็นความสำคัญของ ตัวแปรนี้นะครับปัจจัยเนี้ยเป็นฝั่งที่เป็นเรียกว่าเป็น
ครับ
practitioner เป็นนักปฏิบัติก่อนนะครับก็คือบริษัทที่ปรึกษาต่างๆนะครับ
ครับครับ ครับ
เขาเริ่มเห็นปัญหาเริ่มมีคนบริษัทต่างๆเนี่ยเรียกร้องว่ารบกวนช่วยหาอะไรหน่อยไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันน่าจะเป็นปัจจัยที่
ครับ อื มๆๆ
ถ้านะครับถ้าคุณรู้แล้วเนี่ยรบกวนสกัดมันออกมาแล้วสร้างเป็นแบบวัด
อืมๆๆ
แล้วฉันจะได้เอาไปใช้เพื่อที่จะเอาไปคัดว่าใครกันนะ
คัดคน อืม
เอาไปสรรหาคัดเลือกนะครับ เพื่อที่จะระบุได้ว่าใครกันที่1สมควรแก่การที่ฉันจะรับเข้าบริษัท
อันดับแรกคือถ้าเกิดมีความคิดนี้ก็ควรจะรับเข้ามาทำงานกับเราอือฮึครับ
อย่าง ถูกต้องครับ แล้วก็อย่างที่2ก็คือก็เราก็อาจจะใช้คัดหรือใช้วัดเนี่ยคนที่อยู่ในบริษัทอยู่แล้วแต่ว่าเราวัดเพื่อที่จะ
อืม ครับ
หา potential candidate หาผู้สมัครที่เหมาะสมหรือว่าหาบุคคลที่เหมาะสมแก่การที่จะเลื่อนตำแหน่งให้ในระดับที่สูงขึ้นต่อไป
อืม สูงขึ้นอืม
เพราะว่าคนนี้มีแวว
อาครับ
ที่จะเป็นนักเรียนรู้แล้วก็น่าจะทำให้ พอเขาเรียนรู้มากขึ้นก็น่าจะเอาประสบการณ์หรือว่าเอามุมมองต่างๆเนี่ยมาปรับใช้ในการทำงานได้นั่นเองนะครับอันนี้คือฝั่งที่ปรึกษา
อืมๆๆครับ ครับ
เขาก็ถ้าพูดตรงๆก็คือทำเงินได้ค่อนข้างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าศึกษาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่
อืมๆครับ
1980 ก็คือขายไอ้ตัวเนี้ยได้เรื่อยๆเลย
อืมๆ อืมประมาณ 40ปีแล้วนะครับเนี่ยอืม
นะครับ ถูกต้องถูกต้องซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่าในวงการวิชาการเนี่ย
อาครับ ครับ
เหมือนเราเป็นในมุมเชิงวิชาการมุม academic อ่ะก็คืออาจจะค่อยมามองกลับไปหลังจากที่มันระยะเวลามันผ่านไปในช่วงหนึ่งแล้วว่า
อืม ครับ อืม อืมๆ
เอ๊ะมีคนศึกษาเรื่องนี้นะ
อืมๆครับ
เยอะเชียวทำเงินก็ได้เยอะแต่ก็ชักจะเริ่มสงสัยว่าในทางวิชาการเนี่ยหรืออย่างน้อยที่สุดในทางจิตวิทยาเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ามันเป็นของจริงไหมไอ้เจ้าตัวแปรเจ้าปัจจัยความคล่องแคล่วในการเรียนรู้เนี่ย
อืมๆๆอืม อืม อืม ครับ
นักวิชาการก็เลยเริ่มที่จะมาศึกษาในช่วงประมาณสัก10ปีให้หลังนี้เองนะครับก็คือเริ่มมีการศึกษาอย่างจริงจังเนี่ยประมาณสักปี
อืม อืมครับ
2012 นะครับโดยสมาคมจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การในอเมริกาหรือว่าSIOP
อืมครับ ครับ
นะครับก็เลยเริ่มอยากจะมาถกกันบ้างแล้วนะเห็นคุณใช้กันมาตั้งนานแล้วเอ๊ะสรุปว่ามันมีจริงไหม
อืมๆๆอืม มันจริงหรือเปล่าหรือสุดท้ายมันเป็นอะไรอะยาแป้งที่ไม่มี
<laughs> หรือถ้าเป็นในมุม
<chuckles>
มันก็เป็นไปได้ที่นักวิชาการเราก็จะเรียกไอ้ตัวแปร พวกที่มันเป็น buzzword เป็นคำใหม่อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะเรียกว่าเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่
อืมครับ อา
เอามาเรียกชื่อใหม่เอามาเอาตัวเรื่อง
อืมๆ
B เรื่อง A กับ B มาผสมกันแล้วก็เอามาขายใหม่
อือๆๆๆๆๆอืม
ให้กับคนที่อาจจะเป็นอยู่ในบริษัทแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับในทางวิชาการก็เลยชักจะเริ่ม
อืม ครับ
อยากจะศึกษาให้มันเป็นเชิงวิชาการและ
อืมมาตรวจสอบให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ใช่ถ้ามันเป็นเรื่องใหม่เราก็จะได้ใช้มันให้เป็นประโยชน์นะครับผม
อืมและกว้างขวางยิ่งขึ้นด้วยอืมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องปัญหาก็คือว่าตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมาเนี่ย มันก็มีการศึกษามากขึ้นก็จริงแต่ยังไม่มีใครศึกษาในลักษณะที่มันเป็นเหมือนเป็น snapshot เป็นภาพกว้างว่าอะไรคือเหตุของเจ้า
อืมครับ
learning agility มีปัจจัยอะไรบ้างที่น่าจะส่งเสริมให้เกิด
อา
learning agility
ครับ
นะครับแล้วก็ในทางกลับกันเนี่ย มีแต่การศึกษาว่า learning agility เนี่ยถ้าคนที่มีความคล่องแคล่วในการเรียนรู้เยอะๆน่าจะส่งผลอย่างไรบ้างมันเหมือนมันหนักขวา
อื
นะครับและการอันนี้คือประเด็นที่1และประเด็นที่2ก็คือนอกจากหนักขวาแล้วเนี่ยนะครับ
มๆๆๆครับ อืม
กลุ่มตัวอย่างที่ศึกษาเนี่ยก็มักจะเป็นผู้นำระดับสูงในองค์การด้วยเป็นพวกแบบ
อืม อืมอือๆๆอื
executive เป็นผู้บริหารเป็นอยู่ในกลุ่มแบบ C-suite นะครับหรือว่า
อๆๆๆ อืม อืม
เป็นผู้จัดการ
อืม
แต่ว่ากลุ่มคนที่เป็นระดับแบบentry level เป็นพนักงานระดับต้นนะครับหรือว่าเป็นหัวหน้างานเนี่ยยังไม่ได้เป็นกลุ่มที่
อืม
ได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวางมากนัก
อืม
นะครับมันก็เลยหลังจาก ทบทวนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เลยเกิดข้อสันนิษฐานขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็น่าจะต้องการให้พนักงานทุกระดับ
อืม ทุกระดับ
นะครับ
มีความสามารถ
มี skill set นี้และ mindset นี้ด้วยเช่นเดียวกันก็เลยนำมาสู่กรอบคิดการวิจัยครับ
อืม อ๋อแสดงว่างานวิจัยชิ้นเนี้ยก็กำลังเติมเต็มให้กับวงการวิชาการในแง่ของการที่จะมามุ่งเน้นเป็นพิเศษในเรื่องของการของสาเหตุ ของการเกิด learning agility การเรียนรู้ว่องไวว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้จากสาเหตุอะไรนะอันนี้คือมุมที่จะเข้าไปเติมเต็มให้กับวงวิชาการในมิติหนึ่งแต่ขณะเดียวกันอีกอันที่สองก็คือ
อะไรบ้าง ใช่ครับ
งานวิจัยที่ผ่านมามุ่งเน้นไปศึกษาผู้บริหารระดับสูงแต่งานชิ้นนี้ก็จะศึกษาตั้งแต่ระดับต้นแล้วก็พนักงาน
ใช่
ทั่วไปเลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
โดยที่เลือกกลุ่มเป็นรู้สึกเป็นการเงินใช่ไหมครับอา
ใช่ครับเป็นธุรกิจการเงินเพราะว่าสาเหตุที่เลือกเนี่ย
อืม
อย่างที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดี
อืม อืม
รวมถึงทางอาจารย์อาร์ตด้วยน่าจะทราบว่า
ครับ
ธุรกิจการเงินเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านแล้วก็ต้องต่อสู้กับ
อืม ความท้าทายอืม
ความท้าทายยุคใหม่อย่างค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้ไม่นับในเรื่องที่องค์การต่างๆจะต้องเผชิญอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับอันหนึ่งโลกเปลี่ยนค่อนข้างจะไวอยู่แล้วนะครับที่เราพูดกัน
อืมครับ ใช่ๆ
VUCA World BANI หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้โลกซับซ้อนเดี๋ยวนี้แบบแก้ปัญหาเป็น
อาๆใช่
solution แบบมองเป็นสมการตรงๆไม่ได้อะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็ประเด็นหนึ่งแล้วแต่สิ่งที่แบงก์หรือว่าสิ่งที่ตัวธุรกิจการเงินจะต้องเจอมากเป็นพิเศษเลยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ
อืมๆ อือๆๆครับ ธุรกิจการเงินอืม
คู่แข่งที่ ไม่ได้เป็นคู่แข่งโดยตรง
อืม
อย่างเช่นผมกลุ่มที่ผมเก็บเนี่ยมันคือกลุ่มแบงค์นะครับเป็นส่วนใหญ่
อาครับ ครับ
แบงค์เนี่ยคู่แข่งสมัยใหม่เนี่ยก็คือเป็นพวก non bank
อืม
นะครับไม่ได้ทำธุรกิจแบงค์นะแต่ว่าลักษณะ
อืม คล้าย
โมเดลธุรกิจเนี่ย
อืม
เสมือนหนึ่งว่าตัวเองเป็นแบงค์นะครับเช่นนะครับ
อืม
ท่านผู้ฟังหลายๆคนรวมถึงผม
อืม
<laughs> แล้วก็ตัวอาจารย์เองอาจจะเคยใช้บริการโดยการเติมเงินอิเล็กทรอนิกส์
อาอืม
เข้าไปในแอปดิจิตอลของบริษัทสักบริษัทหนึ่งเพื่อที่จะซื้อของออนไลน์
อาครับ ครับ อาๆๆๆๆๆครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ยการที่เขาทำแบบเนี้ยมันเป็นการตัดตอนตัวแบงก์ไปในตัว
อ้อก็คือไม่ต้องผ่านแบงก์
ถูกต้อง
คือเอาเงินเข้าไปสู่บริษัทค้าของออนไลน์
อ่า
เหมือนกับคล้ายๆเป็นห้างออนไลน์ใช่ไหมครับเว็บขายของออนไลน์ซึ่งเมื่อก่อนเราต้องเอาเงินเข้าเอาเงินจากบัญชีแล้วส่งไปให้เว็บขายของแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเราเอาเงินส่งตรงให้เว็บขายของไปเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง อ่า ใช่ ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็หักเงินกันไปเลยอา
ใช่หรือการซื้อของในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งซึ่งถ้าเราเติมเงินเข้าไปในแอปพลิเคชันของเขาอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะสะสมแต้มได้มากขึ้น
อา อืม อืม
แล้วก็สะดวกเราด้วยโดยที่เขาทำโดยที่ไม่ได้ไม่ง้อแบงก์เอาว่างี้แล้วกันนะครับมันก็ทำให้ตัวธุรกรรมของแบงก์เนี่ยมัน
อาใช่ๆๆ ตัดตอน อืม
น้อยลงหรือแบงก์กลายเป็นแค่คน
อืมๆ
ส่งผ่านเท่านั้นเองว่าจากลูกค้าส่งไปให้แบงก์แป๊บนึงแล้วก็จากแบงก์ก็ส่งมาให้ธุรกิจเลย
อืมๆๆ อืม อืม อ
เนี่ยครับเขาตอนนี้อันนั้นเป็นภัยท้าทายใหม่
ืม อืมอืมๆ
ของเขานะครับเป็น threat ใหม่ทีนี้เขาจะจัดการยังไง
อืม
ส่วนหนึ่งก็น่าจะต้องการพนักงานที่
งานที่มี Learning Agility นั่นเองก็เลยไปเลือกกลุ่มธุรกิจนี้มา
agility ถูกต้องครับ ถูกต้อง
วิจัยด้วยนะครับหลังจากอาจารย์ไปวิจัยไปศึกษานะแน่นอนปริญญาเอกใช้เวลาศึกษานานพอสมควรทีเดียวนะครับอาจารย์พบอะไรบ้างครับจากการศึกษาครั้งนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ โอเค ข้อค้นพบสำคัญเนี่ยเราก็เจอ ปัจจัยเชิงสาเหตุแน่นอนนะครับ
ครับแน่นอนเพราะนี่คือส่วนที่จะเติมเต็มให้กับวงการวิชาการในเรื่องนี้เลยครับ
อ่า ใช่ครับก็เจอข้อค้นพบสำคัญก็คือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่1ก็คือสิ่งที่จะปัจจัยที่จะทำให้พนักงานเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือในธุรกิจการเงินเนี่ยมีlearning
ครับ
agility นะครับมากขึ้นก็คือเป็นเรื่องของ
อืม
การมุ่งเป้าหมายเพื่อการเรียนรู้นะครับเป็น
อืมอืมครับ
goal orientation นะครับ
อืม
ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะครับเวลาเราพูดคำว่า
อืม
goal orientation แต่ว่าคำที่เราจะคุ้นกว่าก็คือคำว่า
ครับ
growth mindset
อืมครับ
นะครับแน่นอนว่าถ้าใครพนักงานคนไหนเนี่ยมีเหมือนใฝ่รู้ใฝ่เรียน
อืมครับ
นะครับผมอยากจะรู้ว่า สิ่งต่างๆที่มันทำได้เพราะอะไร
อืม อืม
นะครับหรือว่าอยากจะไปเรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมอยู่เสมอโดยที่ไม่
อืม ถูกบังคับ
ได้โฟกัสแล้วก็ไม่ได้ถูกบังคับด้วยแล้วก็ไม่ได้โฟกัสว่าผลมันจะต้องได้ในครั้งแรกต้องแบบสัมฤทธิผลทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์อย่างยิ่งโดยที่ไม่ได้ดูส่วนอื่นเลยอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม อือๆๆๆๆ อืม อืมๆแค่เขามีความเอ๊ะอยู่ตลอดเวลาเอ๊ะทำไมลูกค้าไม่เดินเข้ามาเอ๊ะทำไมเขาถึงทำอย่างงี้
อ่า อ่า ใช่ใช่หรือ
ก็สงสัยไปอา
มีความสงสัยใคร่รู้ไปสนใจที่จะตั้งคำถามกับกระบวนการการทำงานต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะอยากเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่บ้างเพื่อทำให้การทำงานมันดีขึ้นเนี่ยอันนี้ก็โดยธรรมชาติแล้วพอเราอธิบายนิยามอย่างเงี้ย
ครับ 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 อืม
มันก็ส่งผลทางบวกให้กับความคล่องแคล่วในการเรียนรู้โดยปริยายนะครับผม
อืม อาโอเคครับ
อันนี้คือข้อค้นพบแรก
อาขอคุณแรกนะครับ
นะครับ ข้อค้นพบที่2ก็คือเราก็เจออีก1ปัจจัยที่จะส่งผลต่อ ความคล่องแคล่วในการเรียนรู้ให้สูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของ
อืม อือฮึ
ความสนุก
อืม
นะครับ หรือว่าในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า playfulness
อือฮึครับ
นะครับแต่อาจจะต้องชี้แจงกับ อาจารย์แล้วก็คุณผู้ฟังก่อนนะครับว่า
ครับ
พอเวลาเราพูดความสนุกเนี่ยเราอาจจะมีเซนส์ของความสนุกที่มันหลากหลาย
อืมขำขันหัวเราะอะไรอย่างงี้
อาจจะแบบ อะไร เอ๊ะผู้ฟังหลายคนฟังก็จะบอกว่าถ้าฉันเป็นผู้ประกอบ การนะครับเป็นแบบว่าเป็น
ครับ
entrepreneur อย่างเงี้ยโอ้ต่อไปนี้ต้องชวน
ครับ
ลูกน้องมาถ่ายคลิป TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะต้อง <laughs>
อามาเต้นกันทุกเที่ยงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ <laughs> ร่าเริง
ช่วงเที่ยงทีนี้ก็คือโอ้โหทุกคนก็จะขยับร่างกายไม่งั้นก็ต้องแบบเปิดถ้าเป็นแบบ traditional หน่อยต้องแบบดูทีวีแล้วเปิดรายการตลกโปกฮาอะไรประมาณนั้น
<chuckles> อาๆๆเออ
หรือเปล่านะครับ
สร้างความสนุกอะไรอย่างงั้นใช่ไหม
ใช่เป็นสนุกในเซนส์นั้นไหมนะครับคำตอบก็คือว่าอันนั้นเป็นความสนุกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ว่า
อาครับ ครับ
playfulness ที่ผมทำวิจัยเนี่ย
อืม
มันเป็นความสนุกในลักษณะว่าเราได้เพลิดเพลินกับงาน
อืมอืม
นะครับเราน่าจะทุกคนทุกท่านน่าจะเคยมีประสบการณ์ที่ว่าเราทำงานทำงานไปอยู่
อืมๆ อืม
เพลินจัง
อาใช่
นะครับเกิดความรู้สึก จะใช้คำว่าเบิกบานใจก็ยังได้นะครับว่าทำไปแล้วก็เจอนู่นเจอนี่นะทำแล้ว
อืมๆ อืม น่าสนใจจังแบบอ่าน
เพลินๆดีสนใจดี
หนังสือไปเรื่อยๆแล้วแบบอ๋อมันมีประเด็นด้วยเหรอเนี่ยเราคิดไม่ถึงเลยแล้วก็โอ้ต้องอ่านต่อแล้วว่ามันคืออะไร
ใช่ใช่โดยที่เราอาจจะใช่โดยที่เราอาจจะไม่ได้คาดคั้นกับตัวเองว่าวันนี้ต้องอ่านได้เท่านี้หน้าต้องสรุปไปถึงจุดนั้นจุดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเซนส์ของความสนุกที่เราเจอว่าเราสามารถสนุกได้ในลักษณะนี้นะโดยที่สุดท้ายความสนุกเนี้ยนะครับสาระสำคัญของมันเลยเนี่ยก็คือมันทำให้เรากลับมา
เป็นความสนุกในแง่นี้ อืม อืมๆๆครับ อืม อืม
ตั้งคำถาม
อืม
โดยอาจจะใช้ ความแบบมุมมองความคิดในการแบบพลิกมุมกลับปรับมุมมองนะครับบางทีพลิกไปพลิกมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้พลิกเพื่อแสวงหาคำตอบหรอกแต่ว่าเราอยากมองในมุมนี้มองในมุมนี้ก็ตลกตัวเองดีเหมือนกันแบบเหมือนหามุมที่จะเอามาสนุกสนานกับตัวเองในทางความคิดแต่สุดท้ายเนี่ย
อืม ครับ อืมอืม อืม อืม
มันก็การฝึกพลิกมุมมองเนี่ยพลิกไปพลิกมาอาจจะได้คำตอบแล้วก็อาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ก็ได้
อืม อืม อื
นะครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เจอว่าเป็น2ปัจจัยที่ทำให้
ม อืม
พนักงานเนี่ยเกิด
เกิด Learning Agility
ความคล่องแคล่วในการเรียนรู้ที่สูงขึ้นได้นะครับผม
อา โอเคครับ นี่คือการค้นพบสำคัญ2หลักใหญ่ๆแต่จริงๆก็จะมีการค้นพบปลีกย่อย
ปลีกย่อยเล็กน้อยนะครับผมนะซึ่งสุดท้ายแล้วอะครับไอ้ข้อค้นพบเนี้ยด้วยความที่เราก็อาจจะมองเป็นด้วยสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การเนี่ยสุดท้ายมันก็อาจจะต้องมองในเชิงของ
อีกนะครับ
efficiency นะประสิทธิผลประสิทธิภาพนะครับ
ครับ อือฮึ
ตัวแปรผลนะหรือว่าปัจจัยผลเนี่ยที่ผมเลือกศึกษาในงานวิจัยเนี่ยก็คือศึกษาเรื่องของผลการปฏิบัติงาน
ครับ อืม
ตรงๆเลยนะตั้งคำถามง่ายๆเลยว่าคนมีความคล่องแคล่วในการเรียนรู้เนี่ยมีผลการทำงานที่ดีขึ้นไหม
ครับ อืม
นะครับเราก็เจอขึ้นว่าเราก็เจอเช่นกันนะครับว่ามีนะครับอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเหมือนกัน
ครับ อืม อืม
นะครับ ถ้าเอา ปัจจัยที่เราศึกษาทั้งหมดนะครับก็คือจะมีเรื่องของความคล่องแคล่วในการเรียนรู้มีเรื่องความสนุกมีการมุ่งเป้าหมายเพื่อการเรียนรู้หรือว่าเจ้า
อืม อืม
growth mindset นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของ
อืม
mindfulness นะครับหรือว่าคนที่
ครับ
มีสตินะครับเอา4ตัวนี้มาร่วมกันพยากรณ์หรือร่วมกันทำนายว่ามันสามารถที่จะทำนายผลการทำงานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็เจอว่ามันสามารถทำนายได้ประมาณ
อืม อืม ครับ อืมอืมๆๆสูงทีเดียว
88.6% นะครับ ก็เกือบสูงพอสมควรเลยครับผม
อืม โอเคครับงั้นในช่วงท้ายรายการแล้วเวลาของเราจำกัดมากเลยนะครับต้องพูดอย่างกระชับว่องไวมากในตอนช่วงท้ายของรายการนี้แหละครับอยากให้อาจารย์ฝากอะไรกับท่านผู้ชมผู้ฟังจากงานวิจัยของอาจารย์นะครับ
ครับผมว่าสาระสำคัญที่อย่างน้อยที่สุดเป็นบทเรียนที่ผมถอดมาได้เป็นการส่วนตัวกันละกัน
ครับ
ผมเชื่อว่าเราน่าจะต้องรู้จักเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำผิดพลาดบ้าง
อืมอืม
ได้ไป explore หรือสำรวจในประเด็นอื่นซึ่งอาจจะฟังดูแล้วเรา1เราอาจจะไม่ชอบ2อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานโดยตรง
อืม อืม
นะครับแต่ว่าไอการสำรวจอันนี้แหละก็อาจจะทำให้เราได้ประสบการณ์ที่มันแปลกใหม่สำหรับเรามากขึ้นและไอความแปลกใหม่นี้เราไม่รู้เนาะ
อืม อืม อืม
สักวันหนึ่งมันอาจจะเป็นประโยชน์เพราะว่าเราอาจจะได้ฝึกคิดฝึกมองในเรื่องที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เรา
อืม
เคยทำเป็นปกติก็ได้
อืม อืมอืม
นะครับส่วนความผิดพลาดเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะได้จากทั้งlearning agility หรือว่าเจ้า
อืม
growth mindset นะครับว่าสำหรับผมเนี่ยความผิดพลาดเนี่ยตอนแรกเราอาจจะมองว่ามันคือความล้มเหลวในรูปแบบหนึ่ง
ครับ อืมอืมอืม
นะครับแต่ว่าทั้งสองปัจจัยเนี้ยมันก็ชี้ให้เห็นแล้วนะครับว่าความผิดพลาดมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เท่านั้นเอง
อืม อืม อืมอืม
นะครับผมอย่างใน learning agility เนี่ยคนที่เป็นนักวิชาการที่เป็นแนวหน้าที่สนใจเรื่องนี้เขาก็จะบอกเลยว่าตอนที่เขาไปทำวิจัยเชิงคุณภาพไปสัมภาษณ์
อืม อืม อืม
ตัวผู้จัดการหรือผู้บริหารเนี่ยนะครับที่ประสบความสำเร็จกับล้มเหลวเขาอยากรู้ว่า
อืม อืม
คนที่มีส่วนในการทำให้องค์การมันเจริญก้าวหน้ามากขึ้นกับผู้จัดการที่
อืม อืมอืม อืม
จะใช้คำว่าอะไรดีฉุดรั้ง
อืมอืมอืม
นะครับหรือว่าทำให้ performance มันไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรเนี่ยมัน
อืม อืม
เขามีข้อแตกต่างกันตรงไหน
อืม
นะครับเขาก็เจอว่าคนที่รูปแบบหลังเนี่ยนะครับพฤติกรรมชุดพฤติกรรมหลักๆเลยก็คือ1หยุดเรียนรู้
อืม ครับ อืม
นะครับก็คือว่าหลังจากที่ตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็น ผู้จัดการผู้บริหารเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เลือกที่จะใช้ skill set หรือประสบการณ์ที่ตัวเองเคยทำสำเร็จแล้วก็เอามาครอบตัวเองเอาไว้ว่าอ๋อก็เนี่ยผมทำสำเร็จซึ่งเราก็เถียงเขาลำบากด้วยเพราะ
อืม อืม อืมอืมอืม
มันก็เป็นประสบการณ์เชิงประจักษ์ของเขานะครับแต่ว่าเขาเลือกที่จะหยุดแล้วก็บอกว่านี่คือสิ่งที่
อืม
work ที่สุด
อืม
นะครับผมอย่างที่2ก็คือถ้ามีข้อผิดพลาดนะครับก็จะทำอยู่2
อืม ครับ
action 2 พฤติกรรมอย่างแรกก็คือ
อือฮึ
ในงานวิจัยบอกว่าคิดว่าตัวเองโชคไม่ดีนะ
อืม
แต่คำอธิบายก็คือเป็นการบอกว่ามันเป็นการโทษหรือว่ามองปัจจัยภายนอกโดยที่อาจจะไม่ได้พิจารณา
อือๆ อืม อืมๆ ตัวเอง
ตัวเองเลยนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเอาปัญหาเนี้ยถ้าสมมุติว่าเขาไม่โทษแบบเนี้ยเขาก็จะเอาความล้มเหลวผิดพลาดเนี่
อืม อืม อืม
ยซุกไว้
อืม
เราจะไม่พูดถึงมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องมันแล้วก็แล้วกันไปอะไรประมาณนั้นแล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็คือจะมองว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเขาเนี่ยมันเป็นแค่เฟสมันเป็นแค่กระแส
อืมๆครับ อืมๆ อืม อืมอืม
นะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะยิ่งตอกย้ำให้ชัดใหญ่เลยว่า
อืม อืมอืม อืม
อาจจะต้องมองความไป explore บ้างแล้วก็ไป
อืม
เปิดใจนะแล้วก็เปิดพื้นที่ให้ตัวเองผิดพลาดบ้างเป็นเรื่องปกติตราบใดที่เราเป็นมนุษย์และเรายังต้องเรียนรู้ต่อไป
อืม อืมน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับ Learning Agility หรือการเรียนรู้ว่องไวนะครับวันนี้ท่านผู้ชมและผู้ฟังคงได้ความรู้ไปเต็มอิ่มแล้วนะครับจริงๆแล้วบทความของอาจารย์ก็ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการแล้วนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมและผู้ฟังเนี่ยอยากจะไปอ่านฉบับเต็มเดี๋ยวเราก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้มาดูกันได้ใน
ใช่ครับ
Facebook ใน YouTube ก็ได้นะครับเราจะทำลิงก์เอาไว้ให้แล้วก็ไปอ่านฉบับเต็มกันได้ซึ่งแน่นอนถ้ามีข้อสงสัยก็อีเมลหรือติดต่อไปตามที่อยู่ของอาจารย์ <laughs> พรเทพได้เลยนะครับที่เขาก็จะลงอยู่ใน
ยินดีอย่าง ตัววารสาร
วารสารอยู่แล้วนะครับก็มา
ใช่ครับ
สอบถามได้มาพูดคุยซักถามเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ดร.พรเทพจันทรกมลมากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาสนทนาในรายการของเราซึ่งเราก็จะได้เชิญอาจารย์นะครับขอโอกาสเชิญอาจารย์มาพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาในครั้งถัดๆไปอีกนะครับเมื่อมีโอกาสนะครับต้องขอบคุณอาจารย์มากครับและวันนี้เราทั้งสองคนก็คงต้องจากลากับท่านผู้ชมและผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ยินดีอย่างยิ่งครับผม ยินดี สวัสดีครับ